ของอันเซียรีส์นี่เขาคิดว่าสีแดงชนะค่ะก็เลยบ่ถูกเงินหลาย ให้มาก็บ่
สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางนะคะ เดินทางไปเที่ยว โอ้ย กังหันไง สองข้างทาง ภูเขาหน้านี่กับใบไม้กำลังโลน เหมือนแห้งแล้งมาก ใบไม้กำลังร่วง บ่แม่นต้องบ่แม่นต้องประเทศนอกดอกประเทศเฮาก็เปลี่ยนสีอยู่ <laughs> ใบไม้เปลี่ยนสี เพราะว่ากำลังกำลังผลิกำลังเนี่ยก็กำลังร่วงแล้วก็กำลังเริ่มจะผลิใบอ่อน ตามภูเขาก็ได้ โอ้ถ่ายถึงรถก็สิประมาณนี้แหละทุกคน บ่นิ่งดอก ทางค่ะ เดี๋ยวไปถึงจุดหมายค่อยว่ากัน สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรามาถึงร้าน ร้านอาหารครัว ครัวลุงอะไรนะ ครัวลุงฤทธิ์เออ ครัวลุงฤทธิ์เออ ลืมข้าวตัวละ สวนผักครัวลุงฤทธิ์อยู่ที่ เขาใหญ่นะคะ อยู่ที่เขาใหญ่ ร้านอาหารก็แบบโอ้ยโล่งแห้งพี่น้อง บรรยากาศโคตรดีเลย บรรยากาศดีนะคะ ร้านใหญ่อยู่เด้อ ร้านบักอย่างใหญ่เดี๋ยวคนก็เรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะ
สามบ่ายสองแล้วตัวนี้
เออ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะ เมื่อบ่ายสองในเขามาสวย
อืม
แต่นี่เป็นวันธรรมดาก็เรื่อยๆนะคะก็ก็เรื่อยๆ
เดี๋ยวมันจะวนเวียนกัน
เราก็สั่ง ออเดอร์ อาหารเรียบร้อยแล้วก็รอนะคะ รอพนักงานเอามาเสิร์ฟ นะคะทุกคน ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำดื่ม รอออเดอร์ค่ะ
เมียบักอยู่ก็ว่าสิได้มาหรอกบ่มีผู้เอาลูกให้มันจัง
อยู่ไสล่ะ
อยู่ลาว
สิมาเพีย
อืม เดินเลี้ยงเบิดเงินหลายแม่นน่ะ
อือหือ คุณ น่ากินไหม <laughs> สมูทตี้
กินแต่เย็นเย็นนะก็สิเป็นหวัดขึ้นหรอกนั่นกินน้ำเย็นเมื่อวาน
อ้าวอร่อยนะชิมปะ
มันปันน้ำอิหยัง
สมูทตี้อัน มะนาวน้ำผึ้ง
สมแห้ง
มาแห้งดอก เพราะไอ้ไม้นี่ล่ะ
บ่มัก
บ่มักอืมเนี่ยอร่อย
อืมอืม อืมใช่นี่
อืม เอาจ้านี่แหละยี่จุกกัน
เขาแล้วล่ะโดน พร้อมข่อยเห็นบ่ เขาเป็นคนเที่ยวแต่งตัว
รอออเดอร์จ้ะทุกคน
กินเลยเด้อ
ลุยเลย ปาดหิวข้าวพนับาทในร้านไง เราสั่งเรียบร้อยเอากินลุยกินแล้วก็จะแบบ กองทัพเดินด้วยท้อง
เคยกินข้าวน้อยเดียวมันรสชาติ
ปาด เด้อหลานสาวคนสวย วันนี้เขาเป็นไกด์ด้วยเป็นคนขับเป็นพลขับด้วย เป็นผู้พานำทีมมา <laughs> สามสามพนอ โอเคทุกคนมากินด้วยกัน อันนี้เขาเรียกอะไรนะหวาน
สลัดอินโด
อ่าสลัดอินโดอันนี้สลัดอินโดอันนั้นข้าวข้าวผัดกุ้ง อันนี้ก็จะเป็นซี่โครงซี่โครงหมูอะไรนะ
คือของหมูย่าง
ซี่โครงหมูย่างเบิ้งพี่น้องเบิ้งอัน
มัน ยัง เอามาหน้าฝนมันมีเด้อ
เบิ้งพี่น้องเอากินกินกินลุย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 กินแล้วก็จะได้ไปต่อ อันนี้ก็คือที่ อ่าสวนผักลุงฤทธิ์พะนะครัวสวนผักลุงฤทธิ์ที่เขาใหญ่นะคะทุกคน วันนี้เราไม่กลับนะคะไปต่อ คำใส่นอนนั่น <laughs> คำใส่นอนนั่น สะพานปลาใส
สมุทรปราการ
กรุงเทพสมุทรปราการน่ะ
หวานเล่าไป ร้อนลง ห้าร้อยไป
อืม เขาทาอยู่ดอกรสชาติใช้ได้ เอาพริกน้ำปลามากินเลยนะ
เอากินกินเลย
อันนี้ในถาดน่ะนะ อืมอืม
ไม่กินแล้ว
ไปกินเถอะมันสิ ผู้ใดเป็นอันนั้นอยู่บ่ต้องกินมันเค็ม มันสิรักษาใจยาก ผักข้าวเอ็ม ผักปลอดสาร
แม่เขาปลูกเองกินเองหมดเลย
อืมแมงมัน
ดินเขามันปลูกได้เบิด ไม่เคยดำ แกงแกง
แซ่บบ่
กินว่าแค่ยามแขว
อืม
เสียแต่ว่า
น้ำกินข้าว ได้ผมจะ
จะไปถอนนั่นเลย
ยำไม่ได้ผัดยำไหนบักขามมันนะ
ผมไว้ก็คือ
อืม อันนี้บุ๋มไหล
อย่างนั้นก็
อ๋อน้ำปวดแขวน้ำปวดแขวแล้วบางคนนั่น ยำในบักขามอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวเทียละสามกระบาบักไงผลกินบ่ได้ก็เอา
บางครั้งมันกินดีแต่จ้ามือเนี่ยเดี๋ยวมันบ่เบิด
แช่น้ำ
มันน่าเฮ็ด มันกินเผ็ดแต่แล้วนั่นมากเลยจ้า
ส้มตำอาหารตามสั่งร้านนี้บ่ปะไม่ใช่
ถ้าแล้วหมดโชคได้มาก
คนละล่ะ
นั่นปะ
มากิน
คุณ ดูป้ายผม บ่เผ็ดดอกยำ อืมแซ่บอยู่บ่เผ็ด
ก็กินเลย คุณมากินไม่ใส่เยอะขนาดนี้
บักแตงบ่เห็นมั้ย แตงนี่เนาะ
เต็ม
อืมแตง แตงแล้วก็หมูยอแล้วก็สลัด แล้วก็อัน แครอท กินของเขากันผักผักฟรี
ไม่กิน
อืม
เต็มเลย
อืม ผักฟรีผักฟรี กินบ่เขา
มันมีบอกสันทัดของมันไหนบอก
อืม
เรากินไม่มีผักแต่กินไปโยกไปเรื่องน้อย
จานใหญ่เลยปกติเรามาเรากินผู้เดียวเบิดเนาะ กินมาเบิดพอนะมึงไปเมืองมาเกี่ยงจานสุดยอด ให้กินผู้เดียวเลย <laughs> เหมือน
คุณมาบอกว่ายังไม่แม่
โหมาขวายแม่
แม่หนักงำ
อืมนั่น
อืมธรรมดาล่ะ
กลัวไหมมั้ง
อืมทำไมไม่รู้
อืม ก็ธรรมดาล่ะฮะ
เออ
คุกหลุดอย่างหวาน อืม
จำแตงบ้านเรา
เบ้าที่หมู
เอาเลยเอาให้กิน
ฮะ
ไม่คน
ใส่เป็นบะหมี่
มือเลยแบบ
ไม่เห็น
อืม
จับมืออืมไม่อ่างหลังเลย
นี่อ่างน้ำอยู่ตัวติ เขาจับอันเขาจับมีด เขาจับมีดหั่นสเต็กบ่เป็นมาติอัน คนอัน คนอีสานได้ผัวฝรั่ง
จับได้
จับหั่นบ่เป็นบัดนี้ เอามือกิน เอามือกินบัดนี้ผัวจากอายผัวก็เลยปะ
ฝรั่ง
ใช่ใช่ใช่แต่ฝรั่งสังคมมันต้องเป็นคือบ้านเรา
เออ ผัวอยากอายก็เลยปะเมียเมียเอามือกินเมียเอามือกินสเต็ก ทิชชู่หนาวมากพี่
อ๋อเก็บ ใส่ได้บ่
อืม
คือบ่
อืม หมูอ่อนก็อ่อนนี่ดีเลย น้ำหนังกรอบๆไว้มา
คือครับ น่ะเพราะแขวข้อยกินบ่ได้อะ
มา มา
ก่อนมาเดี๋ยวก็อยากเลย แขวข้อยยังยังยัง ปกติแขวข้อยข้อยมักซื้อดูกหมูนี่ต้มเดะ
อืม
ตัวนี้ข้อยกินบ่ได้ข้อยบ่ได้ซื้อ
น้ำจิ้มมันเล่นบ่
แขว
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มหมูโอ้ไม่ต้องหาแต่จิ้มกับ
แซ่บบ่
กับแซ่บเราหวาน
มันแข็ง ถ้าแขวดีๆเขาหยำกินได้เลยเดะเขา
ยำเด้ยำเด้อเดี๋ยวมาหัน เบิ้งสิยำให้เบิ้ง
แต่กี้ข้อยนั่นน่ะข้อยถามหลายแล้วข้อยซื้อต้มประจำ
อืม อืม อืม
อืมข้อยเอาไว้
อืม
บักแก้วนั้นบ่ได้ไสได้ให้แต่ข้อยดูกหมูก็สั่ง
งั้นกินเบอร์หันเขาสิบ่ ข้างแต่เขาสิบ่ปวดอยู่หัน
ผมบอกแล้วเหนียวข้อย
งอมั้ง <laughs> เอากับหลานให้ได้กินเบอร์นะข้างกับแต่เขาสิบ่ปวด
เนี่ยเราเป็นหยำสวนเนี่ยเรา
อืม
อืมตำแตง
ตำแตงนั่นแหละ แต่ว่าเขาตำใส่หลายอย่างอืม
เนาะเขาบอกเจ้ากิน
กินแซ่บอยู่ อุ้ยอันนี้บ่แม่นอ่อนเด้อนี่หวานเอ้ย
อ๋ออันนี้เห็นเลย
อันนี้แห่นตัวนี่
จำเห็น โอเค
เออขออนุญาตบาดคำเด้อบาดพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่อ่อนเด้อนี่เด้อซี่โครงแข็งเด้บัด ได้อ่อนสองซี่เองละมั้งแม่นบ่ พี่น้อง อืม เอาล่ะทุกคนอร่อย แล้วสิได้พาไปลุยสวนดอกไม้